สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพรรณ อัยกูลอีกแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์ เป็นไงบ้างคะวันหยุดสบายดีกันใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาเรียนเรื่องนะคะ องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะ ระบบคอมพิวเตอร์นั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ส่วนประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ อย่างนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ สอง ซอฟต์แวร์นะคะ สาม Peopleware นะคะ หรือบุคลากร สี่ ข้อมูลหรือว่า Data นี่เองนะคะ ฮาร์ดแวร์คืออะไร ฮาร์ดแวร์นะคะ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้ด้วยตาและสัมผัสจับต้องได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ เมนบอร์ด อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะนะคะ ซึ่งเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ห้า หน่วยได้ดังนี้เลยนะคะ ได้แก่ หนึ่ง นะคะ หน่วย หน่วยรับข้อมูล หน่วยรับข้อมูลเนี่ยจะทำหน้าที่รับข้อมูลจากคนเนี่ยเข้าสู่ประมวลผลนะคะ เพื่อเข้าสู่หน่วยประมวลผลนะคะ อุปกรณ์ประเภทหน่วยรับข้อมูลนะคะ ได้แก่คีย์บอร์ดนะคะ จัดว่าเป็นอุปกรณ์รับข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เมาส์ สแกนเนอร์ อุปกรณ์สแกนลายนิ้วมือ ไมโครโฟนนะคะ กล้องเว็บแคม สองนะคะ หน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู นะคะ มีหน้าที่นำคำสั่งจากข้อมูลที่เขียนไว้ในหน่วยความจำนะคะ มาแปลความหมายและทำตามคำสั่งพื้นฐานของไมโครโปรเซสเซอร์นะคะ ซี พี ยู นะคะ เป็นสมองของคอมพิวเตอร์ เปรียบได้กับสมองของคนนั่นเอง ในความเร็วของ ซี พี ยู นะคะ มีหน่วยวัดเป็นเมกะเฮิรตซ์นะคะ สาม นะคะ หน่วยความจำหลัก เป็นหน่วยความจำที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือ ROM กับ แรม ซึ่ง ROM กับ แรม เนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะ ROM เป็นหน่วยความจำหลักที่บรรจุโดยอ่ะในการอัพเครื่องนะคะ ไม่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าเลี้ยงข้อมูลก็ยังคงอยู่นะคะ แรม เป็นหน่วยความจำของระบบ สามารถเขียนข้อมูลลงไปได้ตลอดเวลานะคะ แรม นั้นไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้เมื่อไม่มีไฟชาไฟฟ้ามาเลี้ยงตัวของมันเอง ก็คือเมื่อเราปิดเครื่องก็จะหายไปนะคะ สี่ ค่ะ หน่วยความจำสำรอง เป็นหน่วยความจำที่ใช้เก็บข้อมูลและเปลี่ยนและเก็บข้อมูลในครั้งต่อไปได้ อุปกรณ์ที่เป็นความจำสำรองได้แก่ฮาร์ดดิสก์นะคะ ทำหน้าที่เก็บบันทึกข้อมูลนะคะ Floppy disk นะคะ แถบแม่เหล็กค่ะ จานแสงหรือแผ่นซีดี ซี ไดเรเตอร์ ค่ะ น้องๆเคยสังเกตไหมว่าแผ่นซีดีหนึ่งแผ่นเนี่ยบรรจุข้อมูลได้เท่าไหร่ เคยเห็นไหมคะ บนแผ่นซีดีเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้นะคะ อ่า อย่างแผ่นซีดีแผ่นนี้นะคะ ก็จะบรรจุได้เจ็ดร้อยนะคะ ห้านะคะ หน่วยแสดงผลข้อมูลก็คือหน่วยที่แสดงผลลัพธ์ที่ให้ผู้ใช้เห็นนะคะ ได้แก่เครื่องพิมพ์ เครื่องวาดนะคะ จอภาพค่ะ เครื่องฉายแสงค่ะ หรือเครื่องฉายภาพ และลำโพงค่ะ ซอฟต์แวร์คืออะไรเนาะคะ ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ถูกเขียนขึ้นที่จะควบคุมให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ได้แก่ ซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ Peopleware หรือบุคลากรนะคะ หมายถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานต่างๆนะคะ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานนั้นๆ ที่มีความสำคัญมาก สามารถสรุปเป็นประเภทได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้จัดการศูนย์ประมวลผลคอมพิวเตอร์ สอง บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับระบบนะคะ สาม เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ สี่ ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ต่อไปนะคะ องค์ประกอบสุดท้ายของระบบคอมพิวเตอร์ก็คือ Data ข้อมูลนะคะ หมายถึงข้อมูลต่างๆที่เรานำมาให้คอมพิวเตอร์ทำการประมวลผลหรือว่าคำนวณนะคะ หรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้ได้มาเป็นผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะคะ การใช้งานคอมพิวเตอร์ในด้านต่างๆนะคะ โดยสามารถนำคอมพิวเตอร์ไปประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆได้มากมายเลยนะคะ เช่น การยื่นภาษีทางอินเทอร์เน็ต การคำนวณภาษีเงินได้ งานทะเบียนราษฎร์นะคะ เช่น การทำบัตรประชาชน การจองตั๋วเครื่องบิน การวิเคราะห์สถิตินะคะ งานด้านงานด้านสำนักงาน เช่น งานพิมพ์เอ่อเอกสารนะคะ การออกแบบกราฟิกต่างๆนะคะ ซึ่งการเราที่เรานำคอมพิวเตอร์เนี่ยมาใช้งานก็จะทำให้ทำไมคะ ทำให้เสร็จเร็วขึ้น การทำงานก็จะสะดวกสบายมากขึ้น ข้อมูลและการประมวลผลนะคะ ข้อมูลที่ดีนะคะ จะต้องมีความน่าเชื่อถือ สมบูรณ์ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน โดยการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์นั้น จะต้องมีการประมวลผลข้อมูลก่อนนะคะ ซึ่งมีวิธีการคือ สอง ลักษณะคือ หนึ่ง นะคะ การประมวลผลแบบเชื่อมตรง เป็นการประมวลผลแบบทันทีทันใด เช่น การจองตั๋วเครื่องบิน การฝากถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ การซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ สอง ค่ะ การประมวลผลแบบกลุ่มนะคะ มีการรวบรวมข้อมูลไว้ให้ช่วงเวลาหนึ่งก่อน ก่อนที่จะนำมาประมวลผลนะคะ ซึ่งการประมวลผลเนี่ยจะทำในช่วงเวลาที่กำหนด อาจจะทำทุกวันหรือทุกสิ้นเดือน ผู้ใช้จะไม่เห็นผลลัพธ์ได้ทันทีนะคะ หรือไม่สามารถที่จะโต้ตอบกับไอ้นี่ได้เลยอะค่ะ เช่น การคำนวณเกรดเฉลี่ยของนิสิต การจำนวน ตรวจสอบสินค้าในแต่ละสัปดาห์ค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากเรียนจบแล้ว คุณครูมีใบงานให้หนึ่งใบนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นป ห้า ให้นักเรียนเตรียมกระดาษขึ้นมารอเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตีกรอบให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ คุณครูนวลพรรณ อัยกูลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำชี้แจงที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ ก็คือให้นักเรียนบอกองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ พร้อมความหมายระบายสีให้สวยงามนะคะ เช่นคุณครูยกตัวอย่างไว้หนึ่งอันนะคะ ก็คือฮาร์ดแวร์นะคะ ระบบของคอมพิวเตอร์เนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ระบบ คุณครูยกตัวอย่างมาแล้วหนึ่งอันนะคะ ให้นักเรียนทำเพิ่มอีกสามอันนะคะ เสร็จแล้วประเมินให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ การส่งงานนะคะ เป็นการส่งงานในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ มีปัญหาอะไรหรือจะสอบถามให้ไลน์ส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยนะคะ และเจอกันนะคะในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะนักเรียน